ลุงเนตรก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับมาล่อปลาไหล โดยนางนอนเห็นชัดเลยครับอากาศเริ่มหนาวแล้วบ้านลุงเนตร รูปลาไหลนะครับเนี่ย โอ้ขึ้นละขึ้นละ เอาละตัว ตัว ตัวโอ้ย
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพามาลุยล่อปลาไหลตอนกลางวันครับหลังจากเมื่อวานนี้ไปปักเบ็ดค้างคืนมาเหลียครับ วันนี้เลยพามาล่อปลาไหลตอนกลางวันเดี๋ยวมาดูซิว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม ถุงหมาน วันนี้จะหมานหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไปล่อปลาไหลลุงเนตร เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักตัวหรือเปล่าวันนี้ แดดร้อนๆแบบเนี้ยจะกินไหม โอ้ย น้ำยุบลงไปแล้วครับ กินหรือเปล่ารูนี้มีตัวแน่รูนี้นะ น้ำยุบลงไปแล้ว น้ำยุบลงไปแล้วครับ นี่ครับ รูปลาไหลนี่รูใหญ่เลยนะครับเนี่ย ลุงเนตรก็บอกไม่ถูก เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี บอกให้ลุงเนตรแนะนำรูรูปลาไหลหน่อยลุงเนตรก็สอนไม่เป็นเนี่ยครับรูมันเป็นแบบเนี้ยกลมๆแทงออกมาแบบเนี้ยครับ นี่รูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์นะแต่จะกินหรือเปล่า ลองดูลองดู รูสวยแล้วครับรูเนี้ย โอ้ยน้ำยุบลงไปเลยครับเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าโอ้ยรูใหญ่ น้ำออกมาอีกแล้ว อืมรูสวยรูสวยรูนี้รูสวย กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง นี่รูปลาไหลแทงออกมาแบบนี้ครับ แทงออกมารูสวยเลยกินหรือเปล่าแค่นั้นเองอะ รูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ซักตัวเลย กินหรือเปล่า เอาละครับกินละ เอาลุ้นตัวแรกลุ้นแต้มแรกกันสิ จะหมาหรือเปล่านี่นี่ดึงละดึงละ นั่น นั่น นั่นดึงดึง ดึง ลองดูลองดูจะหมาหรือเปล่า กลืนเบ็ดไหม นั่น แบบนี้ไม่น่ารอดลุงเนตรว่านะ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด แต้มแรกอย่าหลุดนะ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ลุ้นกัน โอ้ยอย่าหลุดนะโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โอ้แดงปลึง ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เอาดูกันจะจะเอาเอา เอา <laughs> นี่แน่ เสร็จ เสร็จครับเสร็จ ใส่ถุงหมานก่อน แบบนี้ได้ละตัวหนึ่งพอได้ตำน้ำพริกครับ หมานมันหมาน ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เอาละไม่แห้วไม่แห้ว <laughs> นี่ก็ใช่นะครับลูกปลาไหลหมดเนี่ย กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง รุ่นตัวที่สอง เอาไหม รูสวยๆ ตวบ ตวบ <laughs> ดักวิท ลูกใหญ่นี่มั้ง โอ้กินแล้วครับกินละกินลูกบอลนี่นี่นี่กินลูกใหญ่นะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย กินลูกนี้กินลูกนี้ นี่ นี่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  ลูกแต้มที่สอง <laughs> เสียงดังๆเนี่ยเสียงรถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าว ปลาไหลมันอยู่ลึก เพราะว่ามัน ตอนกลางวันเนี่ยปลาไหลอยู่ลึกไม่เหมือนตอนกลางคืนดึงละดึงละ นี่นี่ ลุ้นนะครับตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ้ได้ตัวแล้วครับ ตัวละตัวละ กินรูนี้กินรูนี้ รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวมาอีกแล้ว โอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดทุ่งหมาทุ่งหมา <laughs> ได้ตัวแล้วสองตัวสองตัวพอได้ตำน้ำพริก เอ้าทำไมไม่เข้าอ่ะ เรียบร้อยละ แบบนี้เรียบร้อยนี่แน่ สองตัวแล้วครับลอกให้เห็นจะๆแบบนี้ครับ โอ้รถเกี่ยวข้าวมาแล้วดังดังดัง รูปลาไหลนะครับเนี่ยรูปลาไหล นี่รูข้างล่างเดี๋ยวลองรูข้างบนก่อน โอ้ยน้ำยุบไปเลยเห็นไหมครับ น้ำยุบไปเลย เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า น้ำยุบไปเลยน้ำยุบไปเลย ขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละ เอาหน้า กินไหมกินไหมน้ำยุบเลยเมื่อกี้ ตัว มีตัวครับมีตัวแต่ไม่กินนะครับ มีตัวแน่นอนเดี๋ยวลองแย่ตรงนี้ รู้ว่าอยู่รูนี้ รูมันถึงกันหมดนะครับเนี่ย โอ้ยน้ำถอยหลังนู่นละถอยไปละ เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า ไหม รูสวยแล้วครับ เมื่อกี้น้ำยุบลงไปเลย ครับน้ำขึ้นน้ำลงนู่นครับ อืม โอ้ยน้ำยุบไปละ โอ้ยน้ำยุบขึ้นไปละ น้ำยุบขึ้นยุบลงนะครับเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า มาละมาละตวบ ตวบ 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 โอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นลุ้นนี่ได้ลุ้น เอาไหมเอาไหม โอ้ยกี่ละกี่ละ โอ้ลุ้นนี้ลุ้นครับนั่นดึงละดึงละดึงละ เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าลุ้นแต้มที่สามครับ น่าจะตัวใหญ่นะตัวเนี้ย โอ้ดูมันเล่นเบ็ด นั่น น้ำยุบขึ้นยุบลงเล่นเบ็ดเล่นเบ็ด ปุ๊บ เอาแล้วครับ น่าจะตัวใหญ่ โอ้ยลุงเนี่ยกลัวปากมันขาด โอ้โห เอาไงดี มาละมาละ มาละมาละโอ้ยดึงแรงดึงแรงดูมันดึงดูมันดึง โอ้โห ใหญ่หรือเล็ก ใหญ่หรือเล็กโอ้ยดึงแรงดึงแรง โอ้ยโอ้ยดูมันดึงดูมันดึง น่าจะตัวใหญ่นะตัวตัวใหญ่ โอ้ยดึงออกไม่ไหวครับ ตัวนี้ดึงออกไม่ไหวโอ้โห เอาไงดี โอ้ โอ้ยปลาไหลใหญ่ โอ้ย ปลาไหลใหญ่ปลาไหลใหญ่โอ้โห ดูครับดู ขึ้นบนโอ้เรียบร้อย ไม่ขึ้นบนก็ได้ครับ <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย รับรองไม่ตกน้ำ เบ็ดลุงเนตร แบบนี้กลืนครับกลืนนี่รอดยาก โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่คุ้มค่าแล้วพอได้ตำน้ำพริก เข้าทุ่งหมานเข้าทุ่งหมานโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้อย่า ลงทุ่งหมานเสร็จ เสร็จทุกลายเธอลงทุ่งหมาน เสียงรถเกี่ยวข้าวดังไปหน่อยนะครับ นี่รูครับนี่รูหมานไปแล้วสามตัวตัวที่สามใหญ่มากครับคุ้มค่าละ เดี๋ยวดูรูนี้สิเอาไหม นี่รูสวยนะครับกินหรือเปล่าแค่นั้นเอง ลุ้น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  ตอนกลางวันเนี่ยมันอยู่ลึกครับปลาไหล มันไม่เหมือนตอนกลางคืน กลางคืนนี่กินง่ายกลางวันนี่กินยากหน่อย นี่ก็รูสวยเลยนะเนี่ย เอาหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาหน่อยหน้า เราต้องล่อนานหน่อยครับตอนกลางวันเนี่ยแย่รูนานหน่อย แต่ตอนกลางคืนแย่เดี๋ยวเดียวก็ กินละ เอาไหมเอาไหม อืมไม่กินครับ โอ้โหรูนี่แทงมาใหม่ๆเลยครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับนี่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 แทงมาใหม่ๆเลย กินหรือเปล่าแค่นั้นเองรูสวยเลยครับ แบบนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย เอาหรือเปล่าแค่นั้นเอง รูสวยรูสวยตวบเลย อู้ยเอาละมั้ง เอาละเอาละเอาละกินละ นั่น แบบนี้ตัวสวยนะครับ ลุงเน่บอกกินแล้วนะเมื่อกี้อะ บอกกินละกินละ เอาละเดี๋ยวลุ้นอีกละ นั่นดึงละดึงละ ดึงแล้วครับ ลุ้นแต้มที่สี่แต้มที่สี่ น่าจะใช่นะแต้มที่สี่โอ้ดึงลึกเลยดึงลึกเลย ดึงจนสุดสายแล้วครับสุดสายแล้ว สุดสายแล้ว สุดสายแล้ว โอ้ยแบบนี้ออกยากสักมั้ง สุดสายแล้ว <laughs> สุดสายเลยครับสุดสายเลยครับเออหลุด โอ้ยมันดึงลึกเกินไป ดึงลึกล่ำ เดี๋ยวไหมเอาไหมกินอีกหรือเปล่าไม่รู้ ตัวใหญ่นะเนี่ย เข็ดหรือเปล่า เอาอีกไหมเอาอีกไหม ดึงจนสุดสายแล้วครับ โอ้ยน้ำคุณขึ้นมาน่าจะเอาน่าจะเอา แบบนี้นะเอาโหดูน้ำดูน้ำน้ำคุณขึ้นมาละตัว แบบนี้เอาแน่ น้ำคุณขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ตูบ ตูบ โอ้ไปได้เหรอ อุ้ยกินละกินละ กินละครับกินละ อย่าให้พลาดตัวนี้อย่าให้พลาด มันดึงสุดสายเลยมันไม่กลืน นั่นนั่นนั่นดึงละดึงละดึงละ ดึงละอย่าดึงสุดสายอีกนะ กลืนบ้างกลืนบ้างโอ้สุดสายแล้วมั้ง สุดสายอีกแล้วขยึกหน่อยก้าขยึกหน่อยก้า โอ้ทีนี้ถ้าจะไม่พลาด ไม่พลาด โอ้โหลึก เอาไงดี ลึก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  จะออกไหมเนี่ย ถ้าดีดแบบนี้มันจะหลุดครับ <laughs> โอ้ยมันอยู่ลึกครับ สุดสายเลย ตัวเล็กตัวใหญ่ ตกใจเย็นๆครับแบบเนี้ย ดึงแรงดึงแรง ขุดถึงหรือเปล่าแค่นั้นเอง รูใหญ่รูเล็ก โอ้ ลึกครับลึกอยู่ลึกมาก นู่นเข้าไปในตลิ่งนู่น โอ้ อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด หลุดครับอย่าให้หลุด อืม มันดึงเข้าไปลึกเกิน รูคดหรือเปล่า เอาอีกละ ตกอีกแล้ว ตกถึงหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้รูมันคด รูมันคดดึงไม่ออก นู่น โอ้โห เอาไงเนี่ย มาละมาละ โอ้ตัวใหญ่แล้วครับโอ้ยเหลืองถึงปึ้งใหญ่ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว <laughs> โอ้ตัวใหญ่ๆกันเลย เนี่ยครับตัวสวยๆนั่นเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ทุ่งหมานทุ่งหมานจัดการทุ่งหมาน นึกว่าจะไม่ได้ ทุ่งหมานลุงเนตรก็ <laughs> ใส่ยาก มันเปียกน้ำ เอาละ โอ้ตัวสวยนะครับ คุ้มค่าละได้แค่นี้ก็คุ้มค่าละ นี่แน่ พอได้ตำน้ำพริก นี่ก็ใช่ครับลูกปลาไหล ลองดูครับว่ากินหรือเปล่า ตอนนี้คุ้มแล้วครับ สี่ตัว สวยๆเลย ลูกนี้เอาไหม ลูกปลาไหลนะครับเนี่ย โอ้ขึ้นละขึ้นละ เอาละตัว ตัว ตัวโอ้ย กินกันจะจะกินกันเห็นเห็น เนี่ยครับดูกันเห็นเห็นเลย ดูกันจะจะตัวนี้รอดยากเพราะว่ากลืน กลืนเบ็ดขยึกขยึกนี่นะครับ ตัวนี้รอดยาก เตรียมถุงหมารอได้เลยเนี่ย <laughs> ทำไมโม้นะ โอ้กินแรงเลยตัวนี้นั่นนั่น โอ้กินแรงครับกินแรง เอา ลุ้นเต็มที่ห้า ถ้าได้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ช่วงนี้น้ำมันแห้ง ก็เลยล่อปลาไหลครับโอ้โหสี่ตัวนี่นักตึกกึกเลยฮะ ลุ้นตัวนี้ลุ้นตัวนี้จะได้ไหม นี่ครับ คลิปเร่งด่วนครับวันนี้คลิปเร่งด่วน <laughs> ไปละ เอ๊ะทำไมไม่กลืนทำไมไม่ดึง โอ้ขายเบ็ดขายเบ็ดขายเบ็ด แบบนี้ขายเบ็ด ขายเบ็ดครับ เอ๊ะโอ้เหยื่อไปกินแล้ว ไอ้ตัวนี้ฉลาดอีกละฉลาดอีกละ เกี่ยวเหยื่อครับเกี่ยวเหยื่อได้ตัวนี้เนี่ยจะพอแล้วนะครับ พอละโอ้โหสี่ตัวนี่ ถือว่าเกือบเป็นกิโลเท่าละมั้งหนักตึกๆเลยนี่ เสียงรถเกี่ยวข้าวก็อาจจะดังรบกวนหน่อยนะครับเอาอีกหรือเปล่า เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาหน่อยน่า โอ้ไม่เอาละมั้งเอาเหยื่อไปกินแล้วไม่เอาละมั้ง ไอ้เจ้าตัวนี้ เอาหน่อยน่า ตึก โอ้เอาครับเอาเอากินอยู่กินอยู่ กินกินกิน ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ขึ้นเหยื่อหน่อยขึ้นเหยื่อหน่อย นั่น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  ดึงลึกอีกแล้ว ขายเบ็ดอีกแล้วมั้งแบบเนี้ย อ่าขายเบ็ดอีกแล้ว เอ๊ะโอ้ยัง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  ยัง ยัง โอ้ยตัวนี้ กลัวขาดครับกลัวปากมันขาด โอ้จกอีกแล้ว จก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  แผนกจก อืมยังไงเนี่ย ข้ามไหลข้ามไหล จกอีกแล้วครับ โอ้ รูลึกเลย ไปไหนเนี่ย รูมันคดโน่นเข้าไปในคันนาโน่น เข้าไปในตลิ่งโน่นครับ โอ้รูใหญ่ด้วย แบบนี้มันไม่กลืนอ่ะลุงเนี่ยกลัวปากมันขาดอ่ะถ้าดึงอ่ะ ไม้ก็ไม่มีแทง เอาไงดี ดึงนี่ขาดแน่ แทง ดูสิ ได้ตัวนี้ก็จะพอแล้วครับ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะไปลงคลิป คลิปเร่งด่วนคลิปเร่งด่วน เออหลุดไปแล้วมั้ง เออโอ้ยัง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  โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ เอาละ นี่ครับ เฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้แล้ว อืม ใส่ถุงหมานใส่ถุงหมานพอละพอละตัวนี้พอละ ร้อน เดี๋ยวจะไปสรุปผลงานกันครับ สรุปผลงานให้ดู ว่าเด็กตัวสวยขนาดไหน ออกมาหากินก็พอได้กินครับคุณเวท เอา <laughs> เอาละ ลงถุงหมานแล้ว เสร็จแบบนี้เสร็จ เอา พอได้ตำน้ำพริกครับพอได้ตำน้ำพริกพอละ มามาดูผลงาน เดี๋ยวลุงเนตรจะไป ตัดต่อคลิปแล้วก็เอาลงครับวันนี้ไม่มีคลิปลงเลย หวานไปนอนทุ่งนามาปักเบ็ด เพียโอ้โห เด็กตัวใหญ่ๆไงครับวันนี้ตัวใหญ่ สวยๆเลยนี่ครับ ของจริงครับปลาไหลนาครับพอได้ตำน้ำพริกเลย ของจริงของจริง เนี่ยครับออกมาก็พอได้ตำน้ำพริกพอได้อยู่ได้กิน โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้กี่ตัวเนี่ยลุงเนตรจำไม่ได้สี่ห้าตัวเนี่ยมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวมั้งถ้านับไม่ผิดนะ เอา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 อะ หาอยู่หากินแบบนี้หมานครับหมานวันนี้ไม่หลุด <laughs> ครับ ลุงเนตรมาล่อปลาไหล ก็มีน้องมาดูด้วย เอฟ ซี ลุงเคยมาดูลุงปักเบ็ดครับน้องดอนเคยออกคลิปกับลุงแล้วครับวันนี้ตามมาดูลุงล่อปลาไหล <laughs> น้าแกก็อยู่แถวๆเนี่ยครับแกมา มาทำอะไร เผาฟางเผาฟางเผาฟางจะทำนาปังอีกแล้วใช่ไหมจะทำนาปังอีกแล้วมาดูลุงเนตรล่อปลาไหล ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังวันนี้ได้ตัวใหญ่ๆนั่นเลยพอได้ตำน้ำพริกนักตึกกึก เดี๋ยวลุงเนตรจะไปลงคลิปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปาก อ๋อลุงเนตรลืมบอกไป ลุงเนตรจะมาหาดักหนูด้วยแต่ไม่มีหมายเลยเอากับดักมาหมดแล้วเนี่ย กับดัก ไม่มีหมายเลยเลยมาล่อปลาไหลเดี๋ยวต้องหาใหม่ครับหมายดักหนูถามน้องน้องเขาก็ว่าปีนี้ไม่ค่อยเห็นรูเลย ไปกลับบ้านครับลุงเนตรจะไปตัดคลิปลงคลิป